สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาลองทำผมทรงใหม่ ไปเปิดใน TikTok เจอ เคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วแหละ ทำแค่แบบว่าครึ่งหัวแต่ข้างหลังอะปล่อย แล้วช่วงนี้หน้าม้าก็ยาวละ ก็จะมาตัดหน้าม้าก็ลองทำผมทรงใหม่ดูนะ เริ่มแรกต้อง ตัดหน้าม้าก่อน เพราะว่าหน้าม้ามันยาวแล้ว ปกติก็ตัดหน้าม้าเองตลอดอะ พอไปที่ร้านเราตัดแบบ หาร้านยากมากที่จะเจอตัดหน้าม้า เราอะไรเงี้ย ตอนแรกก็คิดอยากจะแบบว่าเลิกไว้หน้าม้านะ แต่แบบ หัวหน้าผากมันค่อนข้างที่จะโหนก หัวเถิกด้วย ไว้อย่างนี้มันจะดูแบบ หน้ามัน โล้นๆแปลกๆอะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิม กรรไกรกิ๊บ2อันแล้วก็ หวี แล้วเดี๋ยวก็จะเปิดที่ม้วนผม พอตัดผมเสร็จแล้วก็จะได้ ทำผมต่อเลย ไดร์เป่าผมก็ใช้ของตัวนี้นะ อ่านว่าอะไรวะ เลอซาชา โอ้ย เครื่องนี้ใช้มาเกิน4ปีแล้ว แล้วก็จะมีเครื่องม้วนผมอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ใช้นานๆใช้ ที่ม้วนแบบนี้มันแบบเวลากดแล้วมันจะม้วนอัตโนมัติอะ ไว้สำหรับ ถ้าผมยาวเลยกลางหลังเนี้ยก็จะใช้เครื่องนี้ มันมีหลายเครื่องมากเลยที่เก็บไว้ มี3อันเองมั้ง แล้วก็ไดร์เป่าผม นี่ก็คิดก็อยากจะได้ไดร์เป่าผมตัวใหม่ เวลาใช้แบบเอาอุณหภูมิ 180 องศาแล้วก็กดบวกค้างเพื่อที่จะล็อกตัวเนี้ยนะ เวลานิ้วเราไปโดนอุณหภูมิมันจะแบบจะได้แบบไม่ขึ้นอะไรเงี้ย นี่ก็เปิดแช่ทิ้งไว้ก่อน ใช้เวลาตัดผมไม่ค่อยนานหรอกแป๊บเดียว มีกระจกคู่ใจด้วย อือหือ ทำไมกลิ่นขยะมันเหม็นจังวะ ทั้งที่ฉีดน้ำหอมมาแล้วเนี่ย ทรงนี้มันจะเรียกว่าเป็นทรงสิ้นคิดนะ เพราะว่าไว้อย่างเงี้ยมา เกิน 18 ปีแล้ว นานแล้ว ถ้าถามว่าในชีวิตนี้เคยแบบว่า ทำผมทรงไหนมาบ้าง เคยแบบย้อมผมถึงขนาดแบบว่า เดี๋ยวจะไปขุดรูปเก่าๆมาให้ดูแบบ เป็นทรงแบบนารูโตะอะ ข้างบนสีทองทองส้มๆปลาย ข้างบนสีส้มปลายสีทองอย่างเงี้ยนะ ตอนนั้นจำได้เลยหมดเงินค่าย้อมผมไปแพงมากเลยประมาณทั้งตัดทรงเหมือนทอมเลยอะ ทั้งตัดด้วยย้อมผมด้วย 2,500 เกือบ 3,000 เลย แล้วก็แบบก็อยู่ทรงนั้นได้แบบไม่ถึงเดือนแล้วก็ไปย้อมกับ เพื่อนรอบข้างแม่งรับไม่ได้เว้ย แล้วบอกทำผมทรงอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย ช่วงนั้นนี่โคตรฮาเลย อุณหภูมิได้แล้ว เดี๋ยวก็จะมาทำทรง มาม่าเกลียวกันนะ เหมือนกับว่าขาตั้งกล้องมันไม่ค่อยสูงเลย เดี๋ยวให้มันสูงกว่านี้หน่อย มันจะได้เห็นหน้าชัดๆ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ตั้งกล้องนะ เป็นไงล่ะ เจ๋งไหมล่ะ อุปกรณ์ตั้งกล้องแบบเก๋ๆ ขาตั้งกล้องมือถืออันนี้แบบราคาถูกมากเลยนะ สั่งแล้วก็ส่งของไปให้แม่ที่บ้านด้วย อันนึงยังไม่ถึง30 บาทเลย ดูเหมือนต่ายจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ Shopee นะ อะไรอะไรก็ Shopee ก็มันราคาถูกจริงอะ ของ Lazada ก็เคยสั่งนะ แต่รู้สึกว่า ตอนนั้นสั่งอะไรวะ จำไม่ค่อยได้ละ อย่างสมมุติว่าสั่งน้ำหอมอะแต่มันแพ็คของส่งมาให้เป็นที่ใส่การ์ดนามบัตรอะหลังจากนั้นก็เลยเลิกสั่ง Lazada อีกเลย กากมาก เขาบอกว่าเวลาหนีบให้ทำเป็นเหมือนโตเอสอะหักครึ่งอย่างเงี้ย ให้ผมมันหักหักอะ ปลายก็ม้วนเข้าอย่างเงี้ยนะ อ๋อ มามาปะล่ะ พอเสร็จแล้วปุ๊บ เวลาม้วนผมก็จะแบบ ทั้งผมเมื่อก่อนผมยาวต่อให้เลยกลางหลังไปก็จะอย่างนี้ตลอดนะ ก็ม้วนแล้วก็เอากิ๊บหนีบ เคยทำครั้งแรกเรารู้สึกว่าเราหยิบช่อผมใหญ่ไปนะ รอบนี้ก็เลยแบบ เอาเป็นช่อเล็กๆ หักเข้าเป็นรูปตัวเอสนะ แล้วก็หักออก แล้วก็ปลายก็ม้วนเข้า เยอะๆอย่างนี้เลย ข้างซ้ายมันทำสวยนะทำไม เอ้ยข้างขวาทำสวยนะข้างซ้ายแบบทำไมมันทำแล้วมัน ไม่ค่อยสวย อ๋อเนี่ยตรงโคนเนี่ยก็ม้วนม้วนม้วน แล้วก็มา เอามารวมกันอย่างนี้ก็ได้นะก็ม้วน ม้วนตรงโคนแล้วก็หักขึ้น ก็หนีบ ชอบ สิ่งที่ยากสำหรับการม้วนผมเองคือแบบผมมันสั้นแล้วด้านหลังอะแล้วเวลาเราม้วนเราจะมองไม่เห็นไง โอ้ยเหมือนยุงกัดคอ พอคิดว่านี่มันแบบ ปีใหม่แล้วนะ ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมั่งเปลี่ยนทรงผมทรงใหม่ เผื่อเวลาแบบผู้ชายนัดออกเดทอะไรอย่างนี้ จะได้แบบ ทำทรงผมให้มันดู นวลตาหน่อย <laughs> ดังกิ้งไหมล่ะ มาม่าปะเกี๊ยวอะ อ๋อรอบนี้แบบว่าพอทำเล็กๆแล้วมันรู้สึกว่า ผมมันเป็นทรงมากขึ้นเว้ย แตกต่างไหม ท่านผู้ชม ดูแบบแตกต่างไหม มาม่ากับธรรมดา มันจะทำให้หน้าเรามันดูเรียวขึ้นนะถ้าเราแต่งหน้าด้วยแล้วก็แบบใส่คอนแทคเนี้ยนะ ตอนนี้แบบทำแล้วอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนไง ก็ ไม่รู้จะแต่งหน้าไปทำไมแต่งแล้วต้องมานั่งล้างเครื่องสำอาง เสร็จแล้ว เย้ ข้างซ้ายมันทำมันไม่ค่อยหักเหมือนข้างขวานะ พยายามทำให้มันไอ้นี่แล้วมันแบบ จังหวะ ม้วนมันไม่ค่อยได้นะ ก็เสร็จละ ช่วงนี้เนี่ยแม่งโคตรปวดข้อมือเลย เราก็จะได้ทรงผมทรงมาม่ากันแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่อง YouTube และเพจทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยละกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ